มันอยู่ทางใต้ Missile launch ผมโดนครับ กำลังดิ่ง ไอ้จากข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ผมโดนมิก29ล็อก
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง อีกลูกนึง
แป๊บหนึ่งครับผมพยายามจอยกลับเข้า formation อยู่
นั่นแหละอยู่ในตำแหน่งแล้วครับมันเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยปกติครับแต่อย่าเข้ามาใกล้เกินไปครับเดี๋ยวชนกัน
โอเคครับ
ไม่ชินกำลังเครื่องหรือเปล่าเพราะคนละเครื่องกัน อาจจะรู้สึกแปลก ข้างล่างก็โดน missile กันแล้ว Contact มี29 11มา11นาฬิกา เรดาร์ผมเห็นข้าศึกอยู่ไกลไป20,000 27,000 75 ไมล์ Bearing 070
ในเรดาร์ผมเห็นเต็มเลยอ่ะ
ตัวใกล้ไม่น่าใช่ครับต้องเป็นตัวไกล เพราะตัวใกล้เห็น3ลำน่าจะเป็นข้างล่างครับเพราะมันตรงกันพอดี
ผมล็อกลำไกลไว้แล้วนะครับ
ครับเข้ามาค่อนข้างเร็วครับ เปลี่ยน formation ครับ fighter wing ครับ3กับ4ฉีกไปทางซ้ายครับ
ก๊อปปี้ครับ
แล้วก็
ครับ
กรุ๊ป2กรุ๊ป3กับ4เนี่ย ทิ้งระยะห่างไป5ไมล์ครับ1กับ2จะพุ่งเข้าไปก่อน2ตามผมมาครับ
ที่โดนล็อกครับ
ตามไปครับ
รับทราบครับ
ที่ล็อกหายแล้ว
วันบีมแล้ว ข้าศึก จำนวน4ลำครับ1 กับ2 จะ
ให้สาม
engage ก่อน
ล็อกลำใกล้หรือลำไกลครับ
ลำไกลครับระยะ70ไมล์นะตอนนี้ระยะ60ไมล์แล้ว ใครล็อกผมเอ่ย มาจากข้างหลัง แก้ไขมาจากข้างหน้าครับ ไต่ครับ2ไต่ขึ้นมาครับไป30,000เลยเร่งสุด after burn
ครับพี่ครับ
3กับ4 cover ด้วยนะครับ ผมไม่เห็น2ครับ
อยู่ข้างหลังไกลๆครับ
ตามมาให้ทันนะ
ครับผมเร่งสุดแล้วครับ
วันฟอกวันครับแบงขวา
ให้สามยิงได้เลยป่ะครับ
รอเตรียมรอซ้ำครับ
ของผมโดนมันยิงมาครับผมหลบอ่ะ
ยิงมาอีแวกได้เลยครับ3กับ4ฟรีเอนเกตครับ
ทีก๊อปปี้ครับ
เค1กับ2อยู่ที่ 30,000นะครับ2อยู่ไหนเอ่ย
ด้านซ้ายครับ
อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ครับผม
เคเห็นข้าศึกแล้วมีควันเทล ของผม missile loss ครับ
ใส่ลันส่งมานะครับระวังด้วย
ครับผม
ทีฟ็อกวัน
ผมจะบนขวา2เห็นแล้วก็ยิงเลย ผมจะเพิ่มระยะ
ทีดีเฟน
2 ฟอกวันครับ
ผมจับได้ตัวหนึ่ง ฟอกวัน แขวงขวาครับ สองยังเห็นหนึ่งอยู่นะ
ครับ
ตอนนี้ผมไม่เห็นสองงั้นคอยดูผมให้ดี เดี๋ยวคาดกัน
5 นาฬิกาครับสูงมาหน่อย
โอเคผมตามได้ตัวหนึ่งมันกำลังดิ่งลง missile ผมน่าจะพลาด อยู่สูงไว้ก่อน
ครับสองกำลังตามหนึ่งครับ
ครับผม
ที defense พ้นแล้วนะครับกำลังเข้าประจำตำแหน่งที่20,000
รับทราบ
ผมตามทีอยู่นะครับตอนนี้
ข้าศึกดิ่งไปที่สนามบินคุตาชิครับลำหนึ่ง missile ผม lost นี่จับเป้าได้อยู่ ผมโดนล็อกจากข้างหลัง
ออกครับเมื่อกี้
สอง โอเคสองเปิดเป็น scan mode ไว้ครับ ผมยังตามมันได้อยู่มันอยู่ข้างล่างล่างพื้นเลย ความสูง 10,000ความเร็ว 1.3 มัค
มิลาดชิงนะครับ
สองแล้วเข้ามาใช่ไหมผมเห็นมีเครื่องบินลำหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม ผมไล่มันไปแล้วมัน หนีสุดชีวิตเลย
3โดน F18 ล็อกครับ
เป้าที่ผมตามมันกำลังไต่กลับขึ้นมาครับ ไม่ใช่หนึ่งครับสองแล้ว
สองไม่ได้ล็อกครับ
งั้นอีกกรุ๊ปหนึ่งครับ ข้าศึก ควันขาวข้างหน้าครับผมจะซ้ำอีกลูกหนึ่ง ฟอกวัน
ลอสไปลำหนึ่งครับตามอยู่แล้วมันหายไป
โอเค มันน่าอยู่ที่พื้นมันน่าอยู่ที่พื้นมันดิ่งลง
ครับนั่นแหละผมตามมันแล้วมันหายไปอ่ะอยู่แถวเซนอเกียครับ
รับทราบ สองอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ครับ
โอเคเห็นลำที่มีควันขาวข้างหน้าไหม กลางบนลง
ครับแต่ ในเรดาร์ไม่เห็น
เรดาร์ไม่เห็นมองด้วยตัวเองเลยครับ
ผมโดน F18 ล็อกอะครับจากข้างหลัง
สเปซวัน
ครับล็อกครับ
เป้าหมายล่วงแล้ว โอเคสอง regroup ครับเราจะวนกลับไปที่ waypoint หนึ่ง
เป้าหมายร่วงแล้วครับ
ครับกำลัง turn กลับ สองอาวุธเหลืออะไรบ้าง
แอโร่ไป ลำเดียวครับบอกเดียว
โอเคถ้าเจอเป้าหมายสองต้องเป็นคน engage ก่อนนะครับผมเหลือ Sparrow แค่หนึ่งลูก
ครับผม
มีใครโดน F18 ล็อกไหมครับ ตอนนี้ผมล็อกข้าศึกอยู่ลำหนึ่ง
ครับสองไม่โดนครับ
สี่ดาวแล้วครับ
สอง ฮะที
สี่ดาวไปแล้ว
อ้าว
ตก ตรงคุไตเสียครับมี29อยู่ลำเดี๋ยวนะ ผมโดนจากคุณเจยิงปะเนี่ย <laughs> ไม่แต่เมื่อกี้ผมโดน F18 กับมิก29ล็อกพร้อมกัน แล้ว missile ก็ดัง
ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ผมเช็คแล้ว ผมโดนมี29ล็อกข้างหน้า1 นาฬิกา
ผมกำลังวนกลับไปที่ waypoint 1นะครับ ตอนนี้โดน F18 ล็อกอยู่
Missile launch one defense นะ สอง engage ครับมากำลังตามผมอยู่ จากข้างล่างจากข้างล่าง อยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
บ้างเหรอครับ
ข้างล่าง โอ้ยความ missile โอเคผมพ้นแล้วครับ กำลัง turn กลับไป กำลัง ผมกำลังไต่ไก่ไต่กลับขึ้นไปใหม่ โอ้ยขึ้นบินลำหนึ่งอยู่ข้างหลังผม
สองไม่เห็นหนึ่งครับ
ผมอยู่ข้างล่างผมอยู่ข้างล่างเห็นมีเครื่องบินอะไรสักอย่างตามผมมาอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงแถวๆแม่น้ำ
ครับผมอยู่เหนือสนามบินครับ
เห็นควัน tail พุ่งออกจากแผ่นดินไปแม่น้ำไปทะเล
รู้สึกมันวนอยู่แถวผมเนี่ยแหละผมหามันไม่เจอ ผมอยู่ห่างจาก waypoint 1 50 ไมล์อยู่ ใกล้ๆสนามบินคุตาชิอยู่ทางใต้ครับอยู่ตรงร่องแม่น้ำ
ครับ
ความสูง 15,000
ครับผม17,000ครับ27,000กำลังตามหนึ่งครับ
คอยมองจากมุมข้างบนครับเผื่อเห็นอาจจะมีเครื่องบินวนกับผมอยู่
มีใครอยู่ตรงทะเลป่ะครับ
ไฟเราเหลือ3ลำ2 1กับ2อยู่บนบกครับ
ตอนนี้มีเครื่องบินวิ่งจากทะเลเข้าไปบนฝั่งไม่ใช่พวกเราหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองล็อกดู
ครับ ผมโดนล็อกจาก
อ๋อ
S8
อ๋อโอเคครับ
แซมล็อกมาถึงนี่
โดนล็อกจากแซม
ครับบินออกมาทางใต้ครับ M3 มา regroup ครับเจอกันที่ waypoint 1เลย1กับ2กลับไปที่ waypoint 1
ทีก๊อปปี้ครับ
One touch
มี4 nautical mile from runway ครับ
One locate ครับ
ที่ final ครับ ที่ทัดครับ ที่ rotate ครับ
สองขยับขึ้นมาครับ โอเคสามอย่าลืม air brake ครับ
Air brake ปิดแล้วครับ
เห็นเหมือนกันไหม ใน RWR
RWR ผมเห็นแต่ BE อ่ะ
ผมเห็น29
เก้า
จำนวน2 ถึง 3 ลำ ทาง3นาฬิกา
เห็นแล้วเห็นแล้ว แบกนี้จะง่ายกว่านี้เยอะเลย
ได้ตัดสินใจได้ มีทางเลือกอะ เข้าไปตรงๆไว้ได้ ขยายออกครับ fighter wing ครับ ห่างไป แล้วก็ผมจะเลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวเฮิร์ด hard turn ครับ
พี่ก๊อปปี้ครับ One heading เท่าไหร่ครับ
110ครับ
โอเคผมเห็นแล้ว
อย่าตรงไปที่ตรงควันนะครับมันมีแซมอยู่ แล้วก็อย่าบินต่ำกว่า 20,000 กำลังสแกนครับ Radar Contact Bearing 080 จากเบอร์ 1 ระยะ 53 ไมล์
พี่เห็นแล้วครับ
ผมโดนล็อกจากข้างหลัง
นะครับ
ผมเห็นสองลำ สามลำ
ผม ล็อกได้ลำหนึ่งอะมันอยู่ใกล้มาก ไต่ไปที่ 30,000 ครับ Afterburn ครับ จุด AV
ให้สามล็อกลำใกล้ลำไกลครับ
เฟียนเกตครับผม บีมไปก่อนนะเพื่อเช็คว่าใช่เปล่า จะเป็นศัตรูครับ ระยะห่าง 42 ไมล์ หนึ่งกำลังไต่ขึ้นครับ
สองไต่ขึ้นครับ
ใครอยู่ขวาผมเนี่ยสองใช่ไหม
อ๋อสามครับสาม
แล้วสองอยู่ไหน
สอง
สองอยู่ล่างซ้ายครับ
กำลังขยายวงให้ผมอยู่เหยียบไปทางขวาอยู่
โอเค สองที่ระยะห่างต่อได้เลยครับ
ลำที่เราล็อก โดนล็อกครับจากมิก29
เหมือนกันครับ
ทาง11 นาฬิกา
นะครับ
ผมยิงลูกแรกแล้วมันจะหลบได้แน่ๆครับ ผมรอก่อน มันอยู่ที่ความสูง 20,000 ครับ กลางตรงทางนี้ความเร็ว 1.3 มัค ฟอกวันครับ ข้างขวา มันมีทั้งหมด3ลำครับ ระวังแซมจากข้างล่างนะครับอย่าบินต่ำเกิน โอเค2กับ3ซ้ำได้ไหม
ผมล็อกจากเรดาร์นะครับ
มันน่าจะดิ่งครับลำหนึ่งอะดิ่งลงไปแล้ว มันอยู่ที่ 7,000 มีลูกไฟไหม
ผมล็อกได้ลำหนึ่ง
มันยังอยู่ครับผมกำลังหันกลับไปซ้ำ
2 Fox 1ครับ
ครับ
ผมกำลังตามหนึ่งเข้าไป cover นะครับ
ฟอกวัน ผมกำลังซ้ำครับ อ้าว splash กำลังออก splash one ผมกำลัง turn กลับไปที่ทะเลครับ อยู่ที่ 20,000
แล้วใครบินเข้าหาฝั่งเนี่ย
ผมจะไปเพิ่มระยะแถวๆทะเลแล้วเดี๋ยววกมาใหม่
เดี๋ยวผมตามไปผมเห็นละ
2 engage อยู่หรือเปล่า
สองกำลังเชิญกลับไปทะเลครับ
จะ turn กลับหมดครับลำไหนยังสู้ได้ให้หันกลับไปสู้ก่อนเพราะว่าผมอยู่ใกล้มันมากกว่าไง
ครับ
เดี๋ยว สามจะ engage
ครับ เคหนึ่งกำลัง turn กลับครับ ผมอยู่25,000กำลังไต่เข้าไป
ผมล็อกค่าศึกที่ระยะความสูง10,000นะครับมีใครอยู่10,000ไหม
ไม่มีครับผมอยู่26,000ครับ
ผมล็อกลำ26,000ได้
S18 ล็อกผมครับ
รับทราบ
โอเคครับ
จากด้านหลังโอเค
ผมเห็น2ลำอ่ะ น่าอยู่ใกล้2ครับ เช็คดูรอบๆดูรอบๆดูรอบๆ มันน่าจะดิ่งนะครับลงไปในภูเขา เห็นควันเทลครับ
ผมล็อกลำหนึ่งนะครับ ที่ความสูง12,000
ครับมีใครกำลังดิ่งหรือเปล่า ยืนยันด้วยมีใครกำลังดิ่งหรือเปล่า
สองไม่ได้ดิ่งครับ
สามโดน F18 ล็อกครับ
ผมเจอเครื่องบินลำหนึ่งครับ
Fox one ครับ
Friendly ครับ
สองโดน S18 ล็อกครับ
Friendly friendly ผมอยู่ข้างหลัง
ใน RWR เห็น29อยู่ที่3 นาฬิกาผม
ดูรอบๆดูรอบๆดีๆ
สามกำลังขึ้นไปที่20,000นะครับ
ครับผม2นำเลยครับ cover ให้ อย่าเลี้ยวบ่อยอย่าเลี้ยวบ่อยมันจะงงครับ พยายามกวาดดู สองกวาดเรดาร์หาเลยครับผมดูรอบๆให้ มันอยู่ทางใต้ Missile launch ผมโดนครับ กำลังดิ่ง เอ้ยจากข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
ผมโดนมิก29ล็อก
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง อีกลูกนึง อีกลูกนึง ผมตุลบอลกับลำนึงอยู่
ผมโดน F18 ล็อก
ครับ
นี้ผมล็อกในลำนึงนะครับ มีใครโดนล็อกไหม
ล็อกฟ็อกสู้
โดนล็อก
Missile launch missile launch จากข้างล่างจากข้างล่าง
โอเค
สอง flare flare chaff flare chaff flare Fox two อีกลูกหนึ่ง Splash one สองอยู่ไหม
อยู่ครับสองอยู่ครับ
โอเค ต่อไปนะ มันอยู่ข้างล่างนะคอยดูคอยดูดีๆเดี๋ยวลำปล่อย flare friendly เมิดจากลำหนึ่งครับพวกเดียวกัน
ผม โดนล็อกครับ
ผมกำลังไต่ผมกำลัง heading 100ความสูง20,000ครับ กำลังไต่ขึ้น One gear down
เดี๋ยวแล้วครับ
จีเกดาวครับ
On final แล้วครับ One touch.